สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ ที่กำลังจะเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าค่ะ
ใช่วันนี้เลยครับจะส่งด่วนเลยครับ
มีทั้งงานเสื้อนะคะงานเสื้อ
ทีนี้ งานเสื้อ
งานเสื้อแล้วก็งานเซ็ตที่เป็นชุดด้วย
ใช่แล้วก็เสื้อบาสเกตบอล
เสื้อบาสเกตบอลค่ะ แล้วก็มีถุงเท้าด้วยนะคะสำหรับ
อ่า
ลูกค้าที่อยากได้งานถุงเท้าครบเซ็ตครบทีมเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะกับสองทีมแรกค่ะ ที่เป็นงานเสื้อทีมนั่นเองค่ะ จากทีมแรกนะคะ ชื่อทีมว่า New Eye Group นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ด้านหน้านะคะจะมีเบอร์นักนักกีฬาค่ะ แล้วก็มีโลโก้ทีม สีสวยมากเป็นสีฟ้าที่เป็นฟ้าแล้วก็มีมิติ แล้วก็จะเล่นเอกลักษณ์เพิ่มเติมมานะคะ
อ่าใช่ครับใช่
ที่ตำแหน่งคอเสื้อนั่นเองค่ะ ด้านหลังด้านหลังเป็นยังไง
อืม
โอ้โห ด้านหลังสีเจ็บเลยนะคะ ใส่ชื่อได้ค่ะ ใส่ชื่อใส่เบอร์ แล้วก็มีสปอนเซอร์เต็มตัวเลยนะคะ ที่สำคัญคือแขนเสื้อก็ใส่โลโก้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อยู่ที่ดีไซน์ของลูกค้าค่ะ งานเสื้อ เนื้อผ้านะคะ ใส่สบายอยู่แล้วค่ะต่อมาค่ะ
อันนี้มีกางเกงด้วยครับมีกางเกงด้วย
อ๋อ เป็นเซตนั่นเองนะคะ เป็นเซต
นี่เป็นเซ็ต กางเกงเข้าชุดครับ อืม
กางเกงสำหรับงานเสื้อนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเป็นชุด นอกจากงานเสื้อแล้วกางเกงก็จะเป็นธีมสีเดียวกันด้วย ลวดลายสีเดียวกัน งานเบอร์งานชื่องานโลโก้ใส่ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นงานสั่งผลิตพิเศษนั่นเอง
อ่าแล้วก็อันนี้สั่งถุงเท้ามาด้วยนะครับ
อ๋อ อ่ะ ทีมนี้คือสีฟ้าที่เป็นถุงเท้านั่นเอง
แหมถุงเท้ามี
แอดมินนี่คือจะข้ามไปชุดใหม่แล้วนี่กว่าจะมาออกทีละข้อทีละข้อ
ยางยางครับยางยาง มีถุงเท้าด้วย
ต่อมานะคะเป็นทีมของ เอส แอล เอส Lighting นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการจัดวางนะคะ เต็มตัวเสื้อเลย นอกจากงานโลโก้นะคะ เต็มตัวเสื้อเราก็จะมีลวดลายของกราฟิกงานเสื้อด้วยที่เท่มากๆเลย งานเสื้อจะเป็นโทนสีดำเทานะคะ สำหรับทีม เอส แอล เอส Lighting นะคะ จะมีกางเกงด้วย สำหรับงานกางเกงเหมือนกันเลยก็คือว่า
อ๋อ
ธีมสีนะคะ จะเป็นสีเดียวกันค่ะ แล้วก็ เอ่อ เนื้อผ้าใส่สบายเช่นเดียวกันนะคะ
แต่อันนี้ผ้าไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนนะ อันนี้จะเป็นอ่าเป็นผ้าเม็ดข้าวสารครับเดี๋ยวลองมาซูมดูใกล้
เป็นผ้าอะไรเอ่ย อ่ะ ไปดูใกล้ๆกันนะคะ
ๆอันนี้ลูกค้าสั่งระบุเนื้อผ้ามาครับสังเกตนะ ผ้าจะเป็นรูเล็กๆๆๆๆๆ
จะมี จะมีรูเล็กๆๆนั่นเองนะคะ ถ้าดูดีๆนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบผ้าเรียบ
อ่าอันนี้เป็นแบบไมโครเรียบครับ
ก็จะเรียบเรียบกับเนื้อผ้าไปเลยค่ะ นี่ ถ้าเป็นเม็ดข้าวสาร ก็จะเหมือนมีรูๆนิดนึงนะคะ
อ่าเป็นรูเล็กๆมองยากนิดนึงครับ
งานเสื้อด้านหลังนะคะ สามารถใส่ข้อความได้เลยค่ะ ลูกค้าต้องการออกแบบลายเสื้อแบบไหนนะคะ สามารถสั่งงานได้นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะผลิตงานเสื้อนะคะ จะมีวางแบบ mock up สาม ดี ให้ลูกค้าดูด้วยค่ะ ว่าโลโก้แขนเสื้อโอเคไหมชอบไหมนะคะ ด้านหลังออกแบบตัวหนังสือแบบฟอนต์สีอักษรนะคะ แก้ไขได้ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นงานเสื้อทีมบาสเกตบอลนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเสื้อแขนกุดก็ได้นะคะ สำหรับทีมนี้ก็มีกางเกงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทั้งสามทีมนะคะ
อ่าครับ เข้าเซ็ตหมดเลยครับ
เข้าเซ็ตหมดเลยเรียกว่าเป็นชุดได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็โหสีนี้เท่มากเลย เรียกว่าสีขาวทองนะคะ ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
สีเขาจะดูเท่แล้วก็ดูสะอาดตามากเลย ไม่ไม่ไม่แบบว่าโหดโหดดุดัน อันนี้จะเป็นแนวแบบพระเอกนิดนึง
อ่า อันนี้เสื้อของโรงเรียนครับ โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญ
อ๋อ จังหวัด
เดี๋ยวลืมเจ็ดสองสองวันนี้เนี่ยชัยนาท
<laughs> โอ้โห ชัยนาทขอบคุณลูกค้านะคะ
อ่า
อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆสามารถจะส่งได้นะคะ
ใช่ครับ
ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ ขอดูด้านหน้า อ่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเล่นขอบนะคะ ขอบทั้งลำตัวเลย เป็นสีสีทอง
ทอง
สีดำนะคะ ที่เป็นลายเส้นนะคะ ไล่จากคอมาแขนยาวมาเรื่อยๆ ด้านข้างลำตัวด้วย ขอดูข้างลำตัวหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างลำตัวก็จะเห็นว่าเป็นสีทองนะคะ สีทองสวยมาก แล้วก็จะมีสายฟ้าด้วย ที่เท่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของงานกางเกงนะคะ จะแมทเข้ากับงานเสื้อเสื้อบาสเกตบอลมากๆเลย เพราะว่างานสีอะค่ะ เราก็จะละเอียดให้นะคะ ด้านหลังค่ะ อ๋อ ว่าทำไมแอดมินถึงบอกชื่อถูกนะคะ เพราะว่ามีชื่อทีมของโรงเรียนเป็น
<laughs> แอบอ่าน
เป็นเสื้อบาสของนักกีฬาโรงเรียนนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ทั้งสามทีม
ยังยังไม่หมดยังไม่หมดครับ มีงานธงด้วยส่งเหมือนกันนี่โหธงแลกเปลี่ยน
ยี่สิบวินาทีสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเมมเต็มแล้ว อ่ะ ขอบคุณนะคะทีมงาน
ครูมะโนง เอ้ยมะอะไรนะมะโม่งเหรอ
โอ้โห แอดมิน อ่ะ ขอบคุณทีมงานธงนะคะ งานสีธงนี้ก็สวยมาก เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะคะ สีเขียวสะท้อนแสง
เขียวส้ม
เล่นกับสีส้มนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ สำหรับงานธงลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ เราครบเซตให้เลยค่ะ งานธงงานเสื้อนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปเตรียมจัดส่งกันนะคะ เมมเต็มแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ